สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction ครับ วันนี้นะครับผมมันมีงาน WeTV Unbox สองพันยี่สิบสอง นะครับผมแล้วก็มีการเปิดตัวซีรีส์หลายเรื่องเลยที่จะเป็น WeTV Original นะครับผมแล้วก็จะเปิดตัวในช่อง WeTV ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมา Reaction สัก สาม เรื่องนะครับที่รู้สึกว่าเราเห็นแล้วแบบโอ้ยมันต้อง react แหละ มันต้องมีให้เราพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ สาม เรื่องนะครับ จริงๆ เรื่องอีกเรื่องนึงคือกลรักรุ่นพี่เรา react แยกไปอีกคลิปแล้วนะครับผม เราจะมา react ในคลิปนี้ สาม เรื่องนะครับ หนึ่ง คือวุ่นรักนักจิ้นนะครับผมก็เป็นซีรีส์วายนะครับที่นำแสดงโดยน้องกันกันนะครับผม แล้วก็มีน้องเซฟนะครับเซฟจีที่เรารู้จักกันนะครับผมที่เป็นคู่จิ้นเขาก็มาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะครับผมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือเด็กฝึกหน้าใสเติมหัวใจนายหญิงนะครับผมเรื่องนี้ที่อยากจะ react เพราะว่าน้องบลูนะครับแสดงด้วยนะครับผมแล้วก็มีพี่คริสหอวัง คือน้องบลูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเคยเป็นลูกศิษย์นะครับผมเคยไปสอนน้องอยู่เป็นเหมือนกับ short course สั้นๆนะครับผมแล้วก็สอนน้องแต่น้องอยู่ม ห้า แล้วตอนนี้น้องยังไม่เป็นดารา แล้วก็รู้สึกว่าน้องคนนี้มันออร่าโดดเด่นมากยังไงมันก็ต้องเป็นดาราเราก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสมาเจอน้องในการที่เราทำช่องของตัวเองแล้วก็ได้ reaction นะครับก็อยากจะหาโอกาสมา reaction อะไรที่เกี่ยวกับน้องสักครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่เคยเจอเลยในที่สุดมันก็มีโอกาสแล้วนะครับในการได้ reaction teaser ตัวนี้นะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้ อีกเรื่องนึงที่เราจะพูดถึงกันก็คือหอมกลิ่นความรักนะครับผมซีรีส์วายย้อนยุคนะครับผมซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ประกาศตัวเลยว่านักแสดงคือใคร พี่ก็ไม่รู้ด้วยว่านิยายมันเป็นยังไงนะครับผมรู้แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับการย้อนยุค ทีนี้เนี่ยเขาได้นักแสดงนำถึง สองคนนะครับผมนั่นก็คือนนกุลแล้วก็น้องไบรท์นะครับผมทั้งสองคนเนี่ยหล่อมากแล้วก็ทุกคนอยากเห็นนนกุลมากในซีรีส์วายในที่สุดเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับโอเคอะเดี๋ยวพูดมากซะเหลือเกิน เดี๋ยวเราไป react กันเลยดีกว่านะครับผมกับ สาม คลิปที่เราพูดถึงกัน ขอบคุณ WeTV ด้วยนะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่ะเป็นเริ่มคลิปแรกกันเลยดีกว่านะครับผมกับซีรีส์วายก่อนแล้วกันนะครับกับวุ่นรักนักจิ้นนะครับ
ว่ากันว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยวุ่นวายแล้วก็วุ่นรัก
ก็จะมีความเป็นใสๆวัยรุ่น
พี่โชว์ครับ ถ้าผม
น้องเซฟ
ชอบพี่พี่จะว่าอะไรไหม
คำถามมีมากมายข้างใน
น้องคนนี้ไม่รู้จักอ่ะ
แต่ทำไมไม่กล้าพูดสักคำ
แต่กันกันเป็นพระเอก
แต่วันนี้ขอลองพูดไปดูสักครั้ง
เดี๋ยวนะ นี่จีบปะ
จีบ ฉันควรจะต้องทำยังไงพูดไปได้ไหมว่าฉันนั้นคิดกับเธอมาเกินกว่าเพื่อนธรรมดาไม่รู้ต้องทำตัวอย่างไร
ชอบน้องจำอ่ะ เสียงก็ดีน่ารักดิ แม็กเซลฟี่เล่นด้วยเหรอ
ให้เธอนั้นมาสักที
Why You Why Me วุ่นรักนักจิ้น สั้นมากแค่นี้ ได้เห็นอะไรบ้างไม่เห็นเราได้เห็นความรักของหลายๆคู่นะครับผมแล้วก็ได้เห็นคู่รักอย่างกันกันแล้วก็น้องเซฟนะครับแล้วก็มีคู่น้องจ้ำกับน้องผู้หญิงอีกคนนึงนะครับผมน่าจะคู่กันแล้วก็เห็นมีแม็กเซลฟี่เข้ามาแจมด้วยนะครับผมอ่ะไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่คิดว่าคงเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นวุ่นวายวุ่นวายกันนะครับผมกับความรักแล้วก็ต้องได้จิ้นกันแน่นอนแต่เราชอบที่น้องแสดงนำเป็นน้องเซฟซึ่งน่าจะเป็นเรื่องแรกของน้องเซฟเลยที่ได้เป็นตัวหลักนะครับผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้น้องเซฟมีแสดงเรื่องอื่นมาก่อนหรือเปล่าแต่คุ้นๆว่าไม่มีนะฮะ คิดว่านี่ก็จะเป็นตัวละครหลักเรื่องแรกเลยแล้วก็คู่กับกันกันด้วยก็ถือว่าโอเคเลยนะเราชอบบุคลิกน้องเซฟอยู่แล้วตอนเวลาดูคลิปของเขาอะนะฮะน่าจะเข้ากันได้ดีเลยแล้วกันกันเราก็ดูอยู่แล้วใน Love Area รู้สึกแบบโอ้ยพอพระเอกวาเลนของพี่คือหล่อมากน่ารักนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเคมีที่ลงตัวนะเมื่อกี้ดูจาก teaser แล้วรู้สึกว่าเออมันมันมีความลงตัวอยู่แล้วก็แบบว่าตอนซ้อมมอเตอร์ไซค์ที่น่ารักมากอืมแล้วน่าจะมีความเกี่ยวกับเพลงด้วยก็คงได้เห็นกันเพราะว่ามันมีเพลงออกมาแล้วชื่อเพลงว่าเพื่อนธรรมดานะฮะเราคงจะได้ลองไปฟังกันใน WeTV Original นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวพูดถึงตัวที่สองกันนะครับตัวที่สองเนี่ยคือชื่อเรื่องว่าเด็กฝึกหน้าใสนะครับเติมหัวใจนายหญิงนะครับผมก็เป็น teaser นายหญิงก็คงจะเป็นพี่คริสหอวังส่วนเด็กฝึกหน้าใสก็คงจะเป็นน้องบลู อ่ะเดี๋ยวไปลองดู teaser กันว่ามันเกี่ยวกับอะไรกันแน่น้องบลูคือพวกเธอเจอก็ตายตัวจริงก็ตายเขาหล่อแบบ เทวดาส่งมา
เรากำลังลงสนามแข่งกับคู่แข่งในวงการแฟชั่น
อื
ถ้าใครในทีมที่เล่นไม่ดี
ม
ก็ต้องเปลี่ยน
เกี่ยวกับวงการแฟชั่น
ให้พวกเราเนี่ยฝึกงานสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมครับแล้วถ้าเรา
น้องเฟรมเล่นด้วย
fail เป็นเหมือนอย่างที่คุณลินบอก พวกเรานี่แหละครับ จะออกกันไปเอง
เป็นแบบหนุ่มสายแฟชั่นอย่างนี้เหรอ
ผมก็แค่เด็กฝึกงานธรรมดา ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงมีพลังพิเศษ
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยแจ๋วว่ะ
นี่เป็นคนแรกเลยนะเว้ย ที่กูจับแล้วไม่เจ็บ ไม่ช็อต บางทีผู้หญิงที่ดูร้ายกาจคนเนี้ยอาจจะโดดเดี่ยวกว่าที่เราคิดก็ได้
ถอดเสื้อผ้าออก แล้วฉันจะวัดตัวยังไงล่ะ
เธอโอ้ยน้องหุ่นดีขึ้นเยอะมาก
ที่คุณวัดตัวผมเองนี่ เพราะอยากได้อ่างผมปะ
ก็ไหนเธอบอกว่าฉันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเธอไง ฉันเป็นเจ้านาย เธอเป็นลูกน้อง เราเกี่ยวข้องกันเฉพาะเรื่องงานก็พอแล้ว
โอ้น้องบลูหล่อมากเลยอ่ะหล่อมากๆพี่วุ้นเส้นเล่นด้วยฮะ เฟรมกับท็อปแท็บหรอ พี่นิโคลก็เล่น
ผมรู้นะ ว่าอยู่กับผมอ่ะ คุณก็ใจเต้นแรงเหมือนกัน
ชื่อน่ารักด้วย Intern in my heart อืมอุ้ยเรื่องนี้น่าดูน่าดูเลย รู้สึกว่าหุยแบบน้องมาไกลมากจริงๆอะคือนึกถึงวันที่เราเราสอนน้องแล้วเราก็บอกว่าน้องคนเนี้ยเป็นดาราหรือเปล่าแล้วน้องก็บอกว่าไม่ได้เป็นดาราครับ แล้วก็บอกว่าอยู่ต้องไปเป็นดาราอยู่เหมาะกับความเป็นดารามากนึกถึงวันนั้นมากอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ เออพอวันนี้เห็นน้องเป็นดารารู้สึกว่าน้องคือน่าเป็นพระเอกมาตั้งแต่ม ห้าแต่แค่ตอนนั้นมันเหมือนยังเด็กอยู่มันออร่ามันยังไม่ออกเนาะออร่าความหลัวมันยังไม่ออกตอนนี้คือน้องแบบเหมือนกับ ไอ้แบบมันถึงจุดแล้วอะคือมันเป็น mature มากแล้วตอนนี้น้องคือแบบออร่าพระเอกออกแรงมากเมื่อกี้ยืนกับพี่คริสหอวังตอนวัดตัวคือแบบ ถึงจุดแล้วมันถึงเวลาแล้วมัน timing ของบลูแล้วที่บลูจะต้องเป็นพระเอกนะครับผมมัน เมื่อกี้ดูยังเขินเลยรู้สึกว่าเหมาะมากแล้วเราคงจะได้เห็นบลูในเรื่องนี้แบบว่าเป็นพระเอกเต็มตัวมันคงจะดูดีมากและเรื่องพี่คริสหอวังเล่นด้วยแล้วก็เนื้อเรื่องน่าสนใจด้วยเกี่ยวกับเด็ก intern ที่เกี่ยวกับวงการแฟชั่นแถมมีความสามารถในการที่จับและย้อนเวลาความคิดหรือมองเห็นอดีต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันพิเศษมากๆแล้วพอมันเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจับแล้วเขาไม่มีพลังอันนั้นแล้วมันคงรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มันพิเศษกว่าผู้หญิงทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย อืมแถมยังมีความวายปนมาด้วยอย่างคู่เฟรมกับคู่ท็อปแท็บมันก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันน่าดูขึ้นไปอีกนะครับผมเป็นไม่ควรพลาดเด็ดขาดถ้ามีเวลามาในช่วงที่เรามีเวลานะครับผมพี่ไม่พลาดเลยเรื่องนี้แน่นอนเด็กฝึกหน้าใสนะครับผมกับเติมหัวใจนายหญิงนะฮะ Intern in my heart ชื่อน่ารักมาก โอเคครับเรื่องที่สองนะครับผ่านไปแล้วทีนี้ เดี๋ยวมาดูเรื่องที่สามกันนะครับผมเรื่องที่สามเนี่ยชื่อเรื่องว่าหอมกลิ่นความรักยังไม่มี teaser เลยเพราะว่าเขาจะมาเปิดตัวนักแสดงกันใน งาน WeTV Unbox สองพันยี่สิบสอง นะครับผมซึ่งนักแสดงก็คือเห็นหน้าตาแล้วเขาโอ้โหภาพหลุดออกมาเต็มแล้วนะครับผมก็คือกรีดกราดมากแต่เดี๋ยวเขาจะมีการสัมภาษณ์ประมาณ สองถึงสาม นาทีกับตัวนักแสดงนะครับผมนักแสดงก็คือน้องไบรท์กับน้องนนกุลน้องน้องไบรท์เนี่ยน่าจะเล่นเป็นตัวพระ ส่วนน้องนนกุลเล่นเป็นตัวนาย อืมแล้วน้องนนกุลเนี่ยก็คือทุกคนอยากจะให้มาเล่นวายมากก็คิดว่าเขาจะมาเป็นตัวพระสุดท้ายเขาก็เป็นตัวนายเป็นคนถูกจีบเลิศ อืมส่วนน้องไบรท์เนี่ยเราก็เห็นเขาแล้วถ้าเราจำเขาไม่ได้หรือใครๆคิดไม่ออกเขาเป็นใคร ก็อาจจะเคยเห็นผ่านๆในละครช่องสามหรืออะไรแบบนี้แต่ถ้าคิดออกง่ายๆเลยพระเอก เอ็ม วี ของน้องพีพีนะครับผม เอ็ม วี ตัวแรกของน้องพีพีเลยนะครับพระเอก เอ็ม วี คนนั้นก็คือน้องไบรท์ อืมหล่อมาก อ่ะน่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมมากเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมกับการเปิดตัวนักแสดง ดีฮับทำด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มีผมกับผีในห้องเป็นผลงานของดีฮับอยู่
อ๋อ ดูท่าคุณใหญ่จะเมาจริงๆนะครับเนี่ย
ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน
ให้ยินเป็นเสียงก่อน
ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
ตามรอยพระศรีสุนทรโวหารแบบนี้เนี่ย อีกหน่อยเห็นจะได้เมียสักสิบคนนะครับ
ไม่ละ ฉันอยากมีแค่คนเดียว คนเดียวก็พอแล้ว
จอมว่าจอมไปหาน้ำหาท่ามาให้คุณใหญ่ดื่มแก้เมาดีกว่านะครับ
คุณใหญ่กับโจม
เออผมว่าผมยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ่ะ ขออีกรอบนะครับ
เอ้ย ได้ได้ดิโอ้พูดเพราะเชียว
เออแต่ช่วงนี้คนเดา cast เรื่องของเราเต็มไทม์ไลน์ไปหมดเลยนะ ว่าใครเป็นคุณใหญ่ใครเป็นพ่อจอม จะเสียใจอ่ะไม่มีใครทายว่าเป็นพวกเราเลย
งั้นเราเปิดตัวกันวันนี้เลยปะล่ะ
เฮ้ย ได้เหรอ
ใครจะไปทายใครจะคิด
เอาได้ดิก็วันนี้สามกุมภาพันธ์แล้วไง แล้วตอนนี้เราสองคนก็กำลังไลฟ์อยู่ในงาน WeTV Unbox สองพันยี่สิบสอง แล้ว
งั้นเราเปิดกล้องให้ทุกคนดูพร้อมกันไปเลยดีกว่า มา นับถอยหลังไปพร้อมกัน
ห้า
ห้า สี่ สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไบร์ทรพีพงษ์ทัพสุวรรณครับ
ใครจะไปคิดลูก
รับบทเป็นคุณใหญ่ในเรื่องหอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air ครับ
ครับผมนนกุลนะครับก็ในเรื่องหอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air นะครับก็รับบทเป็นจอมนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับเป็นอย่างที่ทุกคนคาดไว้หรือเปล่าแต่ถึงจะเดาถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเลยนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าผมกับไบรท์เนี่ยตื่นเต้นมากๆนะครับที่ในที่สุดเนี่ยก็เปิดแค่สักทีนะครับเพราะเพราะผมกลัวหลุดมากๆก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้ร่วมงานกับทาง
ดี ดี
D Hub House แล้วก็ตัวไบรท์นะครับผม
ครับผมใช่แล้วครับพวกเราเนี่ยคุยกันมานานมากนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้แล้วก็รับรองว่าทุกคนเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับพวกเราทำเต็มที่แน่ครับและที่สำคัญก็คือยินดีเหมือนกันนะครับที่ได้ร่วมงานกับนนกุลแล้วก็น่าเสียดายนะครับที่วันนี้นนท์ไม่ได้อยู่ไทยถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็คงจะได้เจอกันแล้วก็เปิดตัวร่วมกันแล้วครับ
เป็นนนกุลด้วยอ่ะคู่นี้มีสิทธิ์ปังมาก
ผมมั่นใจมากๆนะว่าพล็อตเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกแล้วก็น่าติดตามแล้วก็น่าค้นหาในตัวมันเองอยู่แล้วครับผมแล้วก็ตัวผมเองก็จะทุ่มสุดตัวเช่นกันครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับหอมกลิ่นความรัก
อืม
I Feel You Linger in the Air ทางแอป WeTV Application นะครับผม
I feel you linger in the air อืม
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนแล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับติดตามหอมกลิ่นความรักได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV ครับ
ครับบ๊ายบายครับ
เธอเชื่อฉัน เธอตายแน่คู่นี้พูดเลย แล้วปกตินนท์รับละครอ่ะถ้าบทไม่ดีนนท์ไม่รับอ่ะคือแล้วบทนนท์แสดงเก่งด้วยอ่ะคือถ้านนท์รับนี่บทมันต้องดีแต่ว่าบทมันดีอยู่แล้วแหละคือมันมีความมีเสน่ห์ของการที่มันเรื่องมาเกี่ยวกับการย้อนเกี่ยวกับ ในอดีตอยู่แล้วเนาะเราไม่เคยเห็นพล็อตวายที่เป็นแบบพล็อตวาย period แบบนี้มันน่าจะไม่ใช่ยุคไกลมากอาจจะเป็นยุคสมัยแบบพวกแบบช่วงรอรอห้ารอหกรอเจ็ดอะไรประมาณนี้เราไม่ได้ไม่ได้อ่านนิยายนะแต่คิดว่าคงจะเป็นช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยสักแบบห้า หกสิบเจ็ดสิบปีไม่เกินนี้อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ให้ feel อะไรที่มันเป็น feel แบบ ย้อนยุคดีอ่ะเออ feel แบบ เห็นชุดแล้วก็แบบโอ้มีความเป็นคุณใหญ่คุณจอมอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวต้องรอไปดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงครับแต่คิดว่าน้องทำออกมาได้ดีแน่นอนแล้ว ไม่ยังไม่เห็นเคมีคู่นี้นะแต่ถ้า cast นักแสดงมาแบบนี้แล้วรู้สึกว่า มีโอกาสปังสูงมากพูดเลย ปังแน่อืมรอเลยรอแค่บทถ้าบทมันดีทุกอย่างส่งเรื่องนี้ ไปไกลแน่นอนนะครับผมรอดูได้เลยกับหอมกลิ่นความรักแค่เป็นนนกุลก็ตื่นเต้นแล้วไม่คิดว่านนกุลจะลงเล่นวายตาแบ๊วขนาดนี้เล่นเป็นตัวนายอีกต่างหากอืม อ่ะพร้อมที่จะถูกจีบแล้วแหละน้องนนกุลเนี่ยอืมโอเคครับประมาณนี้นะครับผมกับสามเรื่องที่เรามาพูดถึงกันนะครับจากงาน WeTV Unbox นะครับคิดว่าทุกคนคงจะชื่นชอบกันแล้วมีใครมีเรื่องไหนที่ชื่นชอบในงานนี้อีกไหมนะครับลองมาแนะนำกันนะฮะจริงๆยังมีอีกเรื่องนึงก็คือ อ หกศูนย์เก้า Bedtime Story นะฮะ เรื่องที่เหมือนจะหูทำจะทำมาตั้งนานแล้วแล้วสุดท้ายก็คือตกลงได้ cast นะครับแล้วก็ได้เป็นน้องฟลุกกับน้องโอมนะครับโอ้ตอนนี้งานแน่นๆนะคะทั้ง Close Friend เอ่ยทั้งเรื่องนี้แล้วก็เรื่อง Love at Nine โอ้โหจุกๆกันไปเลยนะครับผมแถมที่ได้พี่ธันวารินมาเป็นผู้กำกับด้วยนั่นคือเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าดูนะครับแต่มันเป็นงานสัมภาษณ์เนาะแล้วก็เป็นงานเปิดตัวในงาน WeTV Unbox ยังไม่ได้มี teaser หรืออะไรออกมานะครับผมเดี๋ยวน่าจะรอใกล้ๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราคงมาพูดถึงกันนะครับผมเพราะตอนนี้น้องก็มีงานจุกๆอยู่แล้วเราคง react กับน้องทั้งปีเหมือนกันกับโอมฟลุกนะครับ โอเคอ่ะก็ถือว่ามาเป็นการดูเชิงคร่าวๆนะครับผมกับช่อง ATH Channel ว่าแนวโน้มสามเรื่องนี้แหละที่เราจะ react กันต่อครับในอนาคตเมื่อสามเรื่องนี้มาถึงนะครับคงได้ดูเวลากันอีกทีหนึ่งว่าจะมีช่วงนั้นจะมีเวลามากน้อยแค่ไหนแต่ ชี้เป้าไว้แล้วว่าสามเรื่องนี้ เราเล็งไว้แล้วนะครับผมว่าถ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยโอกาส react สูงมากนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามกันในวันนี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบเป็นแฟนช่องหมดแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่เป็นแฟนช่องฝากกด subscribe เพื่อเราด้วยนะครับผมขอบคุณที่มาติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามไว้ที่สี่ช่องทางนะครับ YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนละบ๊ายบาย